สวัสดีครับ 尊敬的各位领导、各位尊贵的来宾、女士们、先生们、各位媒体朋友们，在现场、线上、线下的观众朋友们，大家下午好。
哇！
Ladies and gentlemen, honorable guests, distinguished guests, our members of the press, a very good afternoon and a very warm welcome to Touch the Future. And this is 2023 Changan Southeast Asia Press Conference. And it's my great honor to be your host. และตอนนี้อยู่กับผม ป๊อปณัฐพงษ์นำสิริกุล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ Touch the Future ท่านว่าอนาคตสามารถจับต้องได้ไหมครับ未来可以摸得着吗？有可能大家说摸不着，骑也不能骑。但是现在我们一起来到这里，就是为了证明未来可以摸得着。วันนี้ครับฉางอันออโตโมบิลนำเอาอนาคตที่ไม่เพียงแต่จับต้องได้ แต่ยังขับได้ด้วยมาที่ประเทศไทยครับ แบรนด์ฉางอันเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนครับ是中国汽车品牌最大之一มีผู้ใช้งานรถยนต์ฉางอันแล้วมากกว่า 25 ล้านคนทั่วโลกครับ Before we start, I would like to introduce you our honorable VIP guest, the Minister of Industry 泰国工业部部长ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ท่านพิมพัทราวิชัยกุลครับ And the Vice Minister of Industry ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ คุณสิรินันท์สิริพานิชครับ The Secretary General Thailand Board of Investment BOI ครับ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนครับ คุณณฤทธิ์เทิดเสถียรศักดิ์ครับ The Permanent Secretary Ministry of Industry ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ดรณัฐพล รังสิตพลครับ The Chairman of Changan Automobile 长安汽车董事长朱华荣先生。让我们再次以最热烈的掌声欢迎各位嘉宾的到来。ขอเสียงปรบมือให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาอยู่ร่วมกับเราในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ฉางอัน汽车เป็นแบรนด์แบบไหน มีรถอะไร แล้วแตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนด้วยกันยังไงบ้างนะครับ วันนี้ครับฉางอัน汽车นำเอาเซอร์ไพรส์และนวัตกรรมเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุด โดยตั้งใจจะให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคนที่จะสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ไม่ใช่ผมครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากท่านประธานบริษัทฉางอันออโตโมบิลครับ让我们以最热烈的掌声欢迎长安汽车董事长朱华荣先生上台致辞。ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานครับ朱华荣先生ครับ
สวัสดีครับ To the very fast EVs we bring Deepal L7 and Deepal S07.
因为长安汽车，它利用世界级别的设计师，แต่แค่สวยอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องรักโลกอีกด้วยครับ Is willing to offer Southeast Asian users more advanced 更加科技 more intelligent 更加智能 and more sustainable experiences to all of us here 更完美的用户体验 จะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีไม่ใช่แค่กับคนไทย แต่กับผู้คนทั่วโลกรวมไปถึงระบบนิเวศที่ยั่งยืนมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดและอัจฉริยะได้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ Furthermore, Changan Automobile is looking forward to build a deeper connections, a more profound experiences with all of us here และเชื่อแน่ว่าเราจะสามารถสานสัมพันธ์เชื่อมต่อระหว่าง中ไทยระหว่าง中东南亚ระหว่าง中与世界ให้ความสัมพันธ์นั้นเชื่อมต่อสมัครสมานและยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ ในลำดับถัดไปครับ为了让大家对长安汽车有更多的了解และเพื่อให้ทุกท่านครับ รู้จักกับแบรนด์รถยนต์ฉางอัน อย่างลึกซึ้งมากกว่านี้哎呀，大家重庆啊，真的是一座美丽的城市，and indeed such a magical eight-dimensional city。เมืองฉงชิ่งนะครับ ถือได้ว่าเป็นเมืองที่เป็นสัญลักษณ์จุดเริ่มต้นของฉางอันออโตโมบิล เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ในทุกมิติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทางด้านเทคโนโลยีนะฮะ ลำดับถัดไปครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เราได้เห็นอะไรบ้าง เราได้เห็นความรู้สึกเซี่ยวหลงหมายเมียนนั่นหมายความว่ารอยยิ้มเนี่ยนะครับ เต็มใบหน้านะครับ I can see all the sincerity, friendly and warm hospitality reflected in the smiles of Changan colleagues and also our users around the world. นั่นก็คือใบหน้าอันยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าจะเป็นของผู้คนในองค์กรฉางอันของเรา และที่สำคัญก็คือผู้ใช้งาน ถ้าพวกเราได้ใช้รถฉางอันสักคันแล้วก็รับรองว่ายิ้มไม่มีหุบอย่างแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมครับ我相信大家对于长安，对于重庆，已经拥有了充满了期待。ฉางอันจะเป็นยังไง重庆จะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องนัดกันนะฮะ แล้วก็ไปพบกันที่เมืองฉง And now I believe that everyone is looking forward to visit Chongqing to get a new unique experiences with Changan Automobile.